ฮัลโหล ไปสวนสนุกกันมั้ย พอดีเราต้องไปหาเบาะแสที่นั่นน่ะ
ได้ได้ฉันว่างอยู่
ได้สิ
สวนสนุกกำลังไปไปที่ที่ร้างมานานป่าแถวนั้นมีอะไรแปลกๆได้ยินเหมือนมีใครร้องทั้งๆที่ไม่ใช่ใครเลย ฉันว่าที่นี่มันน่ากลัวแฮะ
เรารีบสำรวจบรรยากาศที่นี่กันเถอะ
นั่นเด็กเหรอ เด็กหายไปไหนแล้ว
เอาเฮ้วินเซนต์ไปไหนล่ะ ทุกคนตามวินเซนต์ไปเร็ว
นั่นมัน นั่นมันศพเด็กนี่นา
อยู่นี่นี่เองเหรอ อย่าเพิ่งเข้ามา หนีไป
ของเล่นเยอะจัง
หนี ซ่อนตัวเร็ว
ช่างเถอะสนุกดี ค่อยหา ไปกันเถอะยายหนู
ปืนของฉันมันหายไป เราจะทำยังไงดี
เกือบตาย แล้ววินเซนต์ล่ะ
ฉันว่าเราเจอแล้ว
เจอ
ก็ฆาตกรไง
น่าจะเป็นฆาตกรคนเดียวกันกับคดีสังหารเด็กไปสามสิบคนเมื่อเดือนที่แล้วนะ
ชั้นเก้าที่สวนสนุกเหมือนฉันเห็นไอ้ฆาตกรนั่นครั้งก่อน
พวกเราก็ไหนๆแล้ว เราขอเก็บหลักฐานก่อนอีกสองคนไปหยิบปืนหลังรถฉัน ระวังตัวกันด้วยนะทุกคน
เควินไปดูลาดเลาแถวนี้นะ ส่วนฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
ได้ครับ หายไปไหนแล้ว
อ่ะ แกอย่าเข้ามานะ
พวกแกหนีไม่พ้นหรอก ตายซะเถอะ
อย่านะ แกจะทำอะไรฉัน
เฮ้ย หยุดนะ
โอเคอยู่ไหมวินเซนต์
โรเบิร์ต ขอบคุณนายมากนะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
น้อยพวกแก
เอ๊ะ นั่นมันปืนที่ยายเคเรนทำตกไว้นี่นา โรเบิร์ต ระวัง
ลาก่อนนะโรเบิร์ต
นี่เธอฆ่ามันเลยสินะ
ใช่ ก็ฉันต้องทำนะสิ
นั่นหมาฆาตกรนี่
เราต้องฆ่ามันซะ เฮ้ เควินไปหยิบปืนลูกซองมา
ครับ
เจ้าหมาพวกนี้เกะกะชะมัด เฮ้ย พวกแกระวังหน่อยสิ อย่าลืมไปช่วยวินเซนต์กันก่อนด้วยล่ะ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ เควินตามมาเร็ว
ครับ
วินเซนต์โรเบิร์ต พวกเธอปลอดภัยดีใช่ไหม
ฉันโอเค
ฉันปลอดภัยดี
มาดูซิว่าแกคือใคร นี่คือเอริค อีเลียต หัวหน้าของฉัน เขาสั่งปิดคดีนี้เพราะเขาเองคือฆาตกร ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มาถึง จับฆาตกรได้ และพบศพผู้สูญหาย จบคดีครับ